สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout เนาะกะมื้อนี้เราสิมาเล่นM16 เนาะเอ้ย M16 หรือ M4 วะเออน่าจะ M4 ก็จะเป็นจั่งใดเนาะก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะมาแปลกๆหน่อยหนึงนะ ก็ไปเปิดมาตาแรกเนี่ยเราก็ได้จะแล่นไปที่คอกม้านะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะไปเนี่ยก็ต้องแวะฟาร์มหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อหาหรือติดไม้ติดมือหน่อยหนึ่งเนาะซึ่งว่าข้อยกับแองมอนเนี่ยก็ได้มาเนาะ ซึ่งมาในคอกม้าเนี่ยก็บ่มีคนเนาะทุกคนเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็ได้แล่นขึ้นมาทางเทิงเนาะเพื่อจะไปเบิ่งว่าอาจจะมีของดงของแดงเกิดอะไรเงี้ย ซึ่งว่าก็ ไม่ได้ของแดงเนาะได้เป็น CPU มาโคตรหนักพอเราฟาร์มของจากเซฟที่โคตรเกลือแล้วเนี่ยเรากับแองมอนเนี่ยก็จะไปที่โมเตลกันต่อนะเพื่อว่าจะไปเปิดเซฟฟรีอะนะ ซึ่งว่ามาเนี่ยก็มีบอทเฝ้านะทุกคนเนาะ <laughs> จากนั้นเนี่ยเราก็ได้มาเปิดเซฟฟรีเบิ่งนะเพื่อได้ไม่อย่างของดีๆเนาะจ๊ะ ซึ่งว่าก็บ่ได้เคลียร์หยังทุกคน และจากนั้นเนี่ยข้อยก็ได้เล่นเข้ามาที่ห้อง201เนาะเพื่อจะเปิด หาของแดงนั่นแหละ แต่ว่ายามที่กูอยากได้เนี่ยแม่งก็บ่เคยได้เลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าได้ไม่อย่างอีกแน่นะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งว่าเขาเปิดมาเนี่ยเขาก็ได้เป็น ไปยังไม้เท้าบ่อันนี้ ไม้เท้าบ่แม่นเนาะท่อแป๊บจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มาฟาร์มที่โมเตลน้อยหนึ่งนะทุกคนนะเปิดของกระโปรงกระปอกกระโปกกระเปียวอันนี้เนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าเฮาเนี่ยก็บ่ค่อยได้หยังเนาะทุกคนเนาะ พอเฮาไปฟาร์มโดนๆเลยเนี่ย ก็มีเสียงแปลกๆมาจนได้เนาะซึ่งว่าตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นบอททุกคนแต่สุดท้ายมันเป็นคน มันจะเข้ามาแล้วทุกคนเนาะไอ้ท่ายึกยักยึกยักบ่เข้ามาจากเทื่อเนี่ยจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ไปดักมันนะทุกคนนะซึ่งว่ามันเนี่ยก็ได้โผล่มาหน้ามันแต่กูยิงบ่ถึกโอ้โหยิงบ่ถึก ดูทุกคนโคตรเบ้า <laughs> จากนั้นเนี่ยพอเราเปิดจุดแล้วเนี่ยค่อยก็จะเปลี่ยนมุมนะ เราก็ได้ปะให้มันแล่นเข้ามานะทุกคนเนาะเพื่อจะเราจะลงไปโหลดตุยตุยตูดมันนะ ซึ่งว่าเนี่ยมันก็ขึ้นมานะทุกคนเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็ได้โดดลงไปเนาะว่า เราจะไปซอยดักมัน พอเราโดดลงมาแล้วเนี่ยนะทุกคนนะมันก็เข้ามาอยู่ห้องใกล้ๆเราแล้วเนาะซึ่งว่าเนี่ยเราก็จะไปลงที่ห้องใต้ดินเนาะเพื่อจะสอดขึ้นไปทางเทิงอีกเทื่อหนึ่งเนาะเป็นแบบสเต็ปล็อกๆไง จากนั้นเนี่ยเราก็ได้แล่นขึ้นมาทางเทิงชั้น2แล้วทุกคนในการอ้อมขึ้นมาเนาะซึ่งว่าข้อยก็รู้แล้วแหละว่ามันอยู่ในห้องนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดักกันดีกว่านะถ้าจังหวะให้มันออกมาก่อนมันตายใจก่อนนะ ซึ่งว่าเนี่ยข้อยก็ดักไปดนเนาะทุกคนเนาะ จนว่าแองมอนนี่ห้าวทุกคนมันแล่นเข้าไป <laughs> เปิดประตูบอกอยู่ว่ามี2ตัวมาแล่นเข้าไปมันตายทุกคนโอ้โห เหี้ย จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ดักไปดนทุกคนซึ่งว่าเนี่ยมันก็ได้เล่นเข้าเล่นออกอยู่ทุกคนแต่กูบ่กล้ายิงมันเพราะว่ามันมี3ตัวเลยนะ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ท่าจังหวะดีๆเลยทุกคนเพื่อจะยิงมันเนาะเพราะว่าถ้าเราเปิดไปเนี่ยกูขี้แตกแท้ๆทุกคน <laughs> ไม่น่ารอด จากนั้นเนี่ยมันเนี่ยก็ได้แล่นเข้ามาทุกคนมันเพื่อจะเข้ามาเซ็กบ้านนะทุกคนนะซึ่งว่าเราเนี่ยก็ได้มุดหัวนะทุกคน และสุดท้ายทุกคนมันก็แล่นเข้ามาจนได้นะทุกคนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เกือบตายทุกคนมันแล่นมาแบบบ่ให้ซุ้มบ่ให้เสียงเนาะและสุดท้ายนะทุกคนเนาะหมู่มันก็ได้แล่นเข้ามาเนาะตัวนี้เนี่ยก็แล่นนะข้อยก็ได้ยิงมันตายแล้วยังอีกตัวหนึ่งเนาะมันก็บ่เห็นข้อยนะทุกคน <laughs> แล้วสุดท้ายมันก็ยิงมันตายทุกคนเบิดตี้ โคตรเวอร์โอ้ย <sighs> ตอนแรกนึกว่าจิบ่รอดแล้วได้นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งค้นกระเป๋าดีกว่ามันได้หยังเนี่ยทุกคนซึ่งว่ามันเนี่ยก็ได้เล่น F2000 กับ M24 เนาะทุกคนเนาะปืนหยังบ่ฮู้ปืนสไนนั่นแหละ ซึ่งว่าเนี่ยเราก็ได้ค้นของเป็นดาเนาะทุกคนซึ่งว่าตัวนี้นี่ก็บ่มีหยังเนาะกูก็พูดไทยพูดลาวนิดนึงเนาะก็ อย่าซ่ากูหรอก กูเป็นบ้า เดี๋ยวเรามาค้นข้อเนาะตัว ส่วนตัวที่เหลือนี่ก็บ่ค่อยมีหยังหลายนะทุกคนเนาะและหลังจากที่เราแซบของไปดนบ่ดนเนาะทุกคนเนาะ ก็เราก็จะเตรียมตัวออกแล้วทุกคนเนาะซึ่งว่ามันก็เกลือเนาะก็เปรี้ยวหยังหลายเนาะ30,000เนาะ ซึ่งว่าเนี่ยเราก็แวะฟาร์มนิดนึงเนาะเพราะว่ายังขอมงมอนอีก จากนั้นเนี่ยเราก็ได้แล่นออกแล้วทุกคนเนาะตอนแรกกูก็นึกว่าเป็นตัวแฝงสุดท้ายมันเป็นบอท จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ออกอย่างปลอดภัยนะทุกคนเปิดมาอีกตาหนึ่งเนี่ยเราก็ได้มา80,000เนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าเนี่ยเราก็มาแวะฟาร์มเนาะทุกคนเนาะซึ่งเราก็จะไปที่โมเตลเนาะทุกคนแต่ก่อนจะไปเนี่ยก็ได้แวะฟาร์มหน่อยหนึ่งนะเพื่อว่าจะหาอะไรดีๆเข้าเซฟเนาะซึ่งว่าเราก็ได้กระแจนะแต่เป็นว่ากระแจ20,000เอามาทำเหี้ยเลย <laughs> จากนั้นเราก็ได้แวะฟาร์มหน่อยหนึ่งนะทุกคนซึ่งว่ามันก็ได้เลเซอร์มาเนาะพอเราฟาร์มมาเลยแล้วนี่เนี่ยเราก็ได้เล่นมาที่คอกม้าทุกคนซึ่งว่าเนี่ยเราก็ได้บอกแองมอเนี่ยปาระเบิดขึ้นไปเบิ่งทางเทิงบ้างนะทุกคนนะ ซึ่งว่ามันก็มีคนเนาะทุกคนเป็นตี้เลยแองมอนก็ห้าวเหมือนเดิมเลย จากนั้นเนี่ยเรากับแองมอนเนี่ยก็ได้ดึงเซอร์กันไปเนาะทุกคนเนาะดึงยักดึกยึกยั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 กยึกยึกดึกระเบิดไปดึกมาบักมอนกับดึกเซอร์ระเบิดใส่หัวกูตายทุกคน <laughs> ไอ้แล่นหนีระเบิดหมู่เข้าไปในคอกม้าทุกคนซึ่งว่ามันเนี่ยก็ได้แล่นดักทุกเอ้ยมันบ่แม่นมันแล่นดักมันดักเฮาอยู่แล้วทุกคนดีแต่เฮาบ่ถูกยิงตายเนาะจากนั้นเนี่ยเฮาก็ได้ดึกระเบิดไปใส่มาทุกคนเนาะและจู่ๆนั้นก็มีตู่ห้าวนั้นแล่นเข้ามาเนาะที่ค่อยยิงตายไอ้ <laughs> พอเฮายิงหมู่มันตายแล้วเนี่ยหมู่มันเนี่ยก็ได้แล่นหนีทุกคนเนาะจักหนีไปทางเดอบ่ฮู้แต่ฟังเสียงนั้นน่าจะ MK ทุกคน MK กับปืนอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันแฮงๆเนาะซึ่งว่าจากนั้นเนี่ยค่อยก็ได้มาเสียบของนะซึ่งว่ามันก็ใช้ MCX กันเลยทีเดียวเชียวในกระเป๋านี่มันก็บ่มีหยังเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าค่อยเนี่ยก็ได้ซับกระเป๋ามาเนาะ และสุดท้ายเราก็ได้ดักไปอยู่โดนเนาะทุกคนเนาะไอ้ตอนแรกนี่เราก็นึกว่ามันหนีไปแล้วทุกคน เฮาก็ได้ดักไปดักมาเนาะซ่อมตัวพอซ่อมตัวเลยเสร็จแล้วเนี่ยเอ้ยบ่แม่นเบอร์1เนี่ยก็ถึกยิงตายทุกคนมันจักมาทางเด้อบ่ฮู้มันอ้อมมาทางหลังเนาะยิงเบอร์1ตายเนาะจากนั้นเนี่ยเฮาก็ได้มาดักนะว่าบ่ฮู้แล้วมันบ่อันตรายมันก็ได้แล่นประชิดเฮานะทุกคนมันก็ได้ดึกระเบิดไปดึกระเบิดมานะทุกคน แล้วสุดท้ายมันก็ดึกระเบิดเข้ามาตอนแรกนึกว่าดึกบ่เข้ามันเสี่ยงเข้ามาทุกคนถึกระเบิดเกือบตายนะทุกคนจากนั้นเนี่ยข้อยก็ได้ดักมันเนาะ ถ้ามันโผล่หัวมาก็ดึกระเบิดไปเพื่อดึงเชิงมันไว้บ่ให้มันเข้ามานะเฮาก็เพื่อจะได้ปั๊มยานะทุกคน ซึ่งว่าเนี่ยเฮาก็ได้ดักไปแป๊บหนึ่งมันก็ได้โผล่มาจนได้ทุกคนข้อยเนี่ยก็ได้ยิงมันตายไปอะนะมันโผล่หัวออกมาแล้วป๊าบเต็มหัวบ่รอดซึ่งว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ลุมเอ็งมอนอยู่เนาะข้อยก็ได้ซาดแม่งแหลยิงมันไปตุ้มโอ้โคตรเวอร์ <laughs> จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ปั๊มยามีหยังแล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็ได้มาแซบของเล็กน้อยนะ ซึ่งว่าตัวนี้เนี่ยก็บ่มีหยังเนาะเราก็ให้เอ็งมอนไปเนาะ <laughs> เพราะว่ามันยิงเอ็งมอนเกือบตายเดี๋ยวเรามาเบิ่งศพอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้น่าจะเล่นในนะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้เราบวกกับมันตอนแรกนะมันดึกสะบกบักหลายๆเนาะทุกคนเนาะเราก็ได้เก็บM110 มาจะไปขายบ่แม่นเลยดอกพอเราแซบของอะไรอยู่ดนเนี่ยนะทุกคนเราก็ได้จะออกไปเนาะ ซึ่งว่าในขณะที่เราออกนั้นทุกคน ตายเหี้ย <sighs> จากนั้นเนี่ยบักมอนก็ได้ระเบิดความแค้นดึกใส่หัวมันเต็มๆทุกคนโบ๊ะเหี้ยบ่รอดนะทุกคน <laughs> ยังโคตรสะใจจังหวะนี้มันได้แล่นมาเบิ่งตัวนี้ก็ได้เล่น AR57 แล้วทุกคนเนาะซึ่งว่าเซตเนี่ยก็ดีไส้ย่อยเลยนะจากนั้นเนี่ยเอ็งมอนเนี่ยก็ได้แล่นออกไปแล้วทุกคนนะซึ่งเอ็งมอนเนี่ยมันก็เกือบออกบ่ทันทุกคนเพราะว่าเวลาเนี่ยเหลือ20วินะแล่นเกือบตาย <laughs> จากนั้นเนี่ยบักมอนก็รอดนะแต่กูตาย มันยิงได้ถือคนขนาดทุกคนมึงมันยิงกูโอ้ แม่งยิงได้เลือกถือขนาดเลยพุ่มมึงยังยิงทะลุเปิดมาอีกตาหนึ่งเนาะเขาก็เกิดแถวล่างของลุ่มนะทุกคนนะ กูก็เว้าไทยผลลาวตลอดเลย <laughs> กำลังปรับนะทุกคนนะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้แล่นมาที่คอกมาทุกคนนะซึ่งว่าก็บ่มีอย่างเนาะ บอทเนี่ยมันก็เฝ้าและเฮาเนี่ยก็จะแล่นเข้าไปที่โมเตลแล้วกูก็มาเจอคนนั่งอยู่กูยิงมันตายไปตกใจเบิดหัวใจเกือบวาย <laughs> มันนั่ง <laughs> แซมแลมอย่างอยู่นี่บูฮูทุกคนดีแต่เฮามาเซ็กกูซะแล้วถึกลอยดากทุกคนจากนั้นเนี่ยเฮาก็ได้แซบของไปแป๊บนึงนะทุกคนเนาะเฮาก็จะได้ไปที่ โมเตลต่อนะทุกคนซึ่งว่าเบอร์2เนี่ยก็เห็นคนเนาะ ตอนแรกกูก็สงสัยว่ามันอยู่ไสสุดท้ายมันอยู่โมเตลบ่เลยทุกคนมันบวกกันเสร็จเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ได้ท่าบักโดนๆซะจนเวลาเนี่ยเหลือประมาณ10ปลายนาทีทุกคนหมู่เฮาเนี่ยก็ได้ยิงคนตายไปเนาะซึ่งว่าตัวที่มันยิงตายนั้นกำลังจะไปเก็บศพนะทุกคนในขณะที่เฮากำลังดักมันเนาะเฮาก็ได้แวะฟาร์มหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งดีกว่าว่าเบอร์2เนี่ยมันยิงคนตายอีกแล้วเบอร์2นี่โคตรเวอร์ทุกคน จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ดักไปอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งศพที่หมู่ยิงตายกันดีกว่า
อยาก
<laughs> ด้วยความที่ค่อยก็สอดส่องให้หมู่เนาะมันก็ได้แสบของไปเบิดละแองมอนนี่ก็อิ่มเลยทุกคนอิ่มแปร่เดี๋ยวเรามาเก็บเศษเหลือที่หมู่ <laughs> ที่ไว้แล้วกันทุกคน <laughs> เดี๋ยวบ่ได้หยังเลยทุกคน จากนั้นเนี่ยเราก็ได้แซบของไปดนนะทุกคนเนาะแต่ก็บ่ได้หยังดอกได้ของมาแต่แสนเดียวนึงทุกคนเดี๋ยวเราออกเตรียมตัวเพื่อจะถอยกำลังกันทุกคน และในขณะที่เรากำลังจะออกนั้นทุกคนก็มีศพฟรีอีกตัวหนึ่งเนาะอยู่กลางทางเนาะแต่เวลาเนี่ยหมู่เนี่ยกดไปแล้วทุกคน เราก็เก็บของบ่ได้เนาะอยากเก็บขนาดเลยเบิ่งได้เซต5พุ่นน่ะฟอบ่จักนั่นน่ะ โอ้ยเสียดายทุกคน เดี๋ยวเราออกดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะได้แล่นออกยาวบางเทื่อถึกดักอีกนะเสียเวลา ดีก็บ่ได้หยังเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้แล่นออกไปนะทุกคนกูระแวงกูตึกระเบิดไปมั่วเลยทุกคนย้านมันมีระเบิดลอยมา <laughs> เอ้ย ยังจำได้เลยตอนนั้น <laughs> จากนั้นเขาก็ออกได้อย่างปลอดภัยนะทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนเนาะไปเจอกันคลิปหน้าเนาะก็ถ้าใครมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคนนะโอ้ปันแลบเลย ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะไปเจอกันคลิปหน้าเนาะบาย